สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านชัยภูมิค่ะ มาตามสัญญาคราวที่แล้วถ้าใครชมคลิปจบ จะรู้ว่าวันนี้เราจะนำเสนอลูกแมว มา4ตัวเลย ลูกแมวตัวใหม่ น่าจะเป็นแม่เขาคาบมาทิ้งไว้นะคะ มาที่บ้านชัยภูมิก็ได้ลูกแมวใหม่งอกออกมาอีกแล้ว ตัวผู้1ตัว ตัวเมีย4ตัว จิ้มจิ้มจิ้มทางนี้ลูกทางนี้ อากาศเย็นลมแรง วันนี้ก็ชมภาพลูกแมวในกรงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพที่เขาออกไปวิ่งเล่นกันมาให้ดูค่ะ รวมแล้วที่ชัยภูมิแมว10กว่าตัว ส่วนที่บ้านกรุงเทพแมว16ตัว เพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามชมนะคะ ที่ช่อง Fat Cat BKK นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็ออกมาแป๊บเดียว ขอถ่ายรูปก่อน อากาศหนาวมากเลย โอเคนะ ไม่ต้องกังวล พวกเราจะดูแลพวกหนูเองนะลูก มองอะไรกัน มองหาใครเอ่ย ขอส่งความรักและกำลังใจไปให้แมวและก็เจ้าของแมวทั่วโลกเลยนะคะ ความรักส่งถึงกันได้จริงๆค่ะ การที่เราคิดดีส่งพลังงานความรักออกไป นั่นก็เป็นคำภาวนา เพื่อนๆคะ คิดดีทำดีช่วยกันนะคะ นี่ไงคุณยายเดินมาเปิดกรงให้แล้ว ข้างหน้าเราจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าลูกแมวเขาเล่นอะไรกันบ้าง ขอบคุณค่ะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นนะคะ สำหรับเพื่อนเก่ากดไลค์ด้วยค่ะ แล้วเจอกันอีกค่ะ Thank you for watching and see you later. ขอบคุณค่ะ